ไอ้คนหล่อน จะไปไหนนะเวลาฝนตกแม่ไม่เปิดให้พี่เทลเข้าพี่เทลก็อยากเข้า แม่ให้เข้าพี่เทลก็จะออกพี่เทลจะไปไหน เอ๊ะ ไอ้ขนเกลียน ขนเกลียน เกลียนขน เทลจะไปไหนครับ ให้เข้าก็จะออกให้ออกก็จะเข้า พี่เทลไม่กลัวฟ้าเหรอ มานี่ดิ มาหาแม่สิ โกดังไม่ตก มีแต่ลม ไหนมานี่ที มาหาแม่เร็ว จะไปไหน สะกิดเข้า จะไปไหน ไปไหน ไม่รู้จะไปไหนของนาง เวลาไม่ให้เข้าก็จะเข้าเวลาให้เข้าก็จะออก พี่เทลไม่กลัวฟ้าใช่ไหม แล้วจะออกไปทำไมอ่ะ ฮะออกไปให้เปียกฝนนะพี่เทลไปตากฝนนะ ฮะ เดี๋ยวไม่สบายดูมันดูมัน มันเห็นอะไรอีกเนี่ย เอาอีอ้วน ตัวหนึ่งจะเข้าตัวหนึ่งจะออกอ๋อ ว้ายห่วงกระดูก โอ้ยมันเลอะที่นอนลูก ดูว่าทำไม เอาแม่ลองใส่อันนี้ให้ มันเลอะที่นอนพี่เทลจะมาวางทำไมเนี่ย ก็ว่าทำไมจะออกมาทำไม โอ้นางห่วงกระดูก ปิดไว้ปิดไว้เอาปิดไว้ เลอะผ้าเช็ดเท้าอยู่นี่ โอ้ห่วงกระดูกแล้วก็ไม่กินเอาปิดไว้ปิดไว้เหรอ ปิดไว้เหรอ เอาปิดอะเคลียร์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 มันอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ ไอ้อยู่นี่นี่อะเคลียร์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  ตูดหมึกเอ้ยนึกว่าห่วงอะไรห่วงกระดูก ฝนตกใส่เอา ข้าวเปียกอีก นี่นะข้าวพี่เทลอยู่นี่นะลูกนะ เอาพี่เทลกินนะ พี่เทลอย่าเอาออกมาให้เลอะที่นอนเดี๋ยวแม่ต้องหุบที่นอนไหมงั้นน่ะเอา ไม่ไหวอะ เดี๋ยวพันเลอะที่นอนหมด เอากิน ว่าทำไมจะออกมาทำไมอ๋อ หวงกระดูกห่วงดีนะมีนาไม่ไปยุ่งมันนะโดนกัดแน่ๆเลยเอากินข้าวกินข้าวด้วยลูก พี่เทลกินข้าวด้วย ไม่น่าว่าทำไมอยากออกห่วงกระดูก ตูดมือเอ้ย กินถ้าดีดิไม่กินนะแม่เอาไปให้ดังด่างนะแม่เอาไปให้ดังด่างได้ไหมเอามาของงั้น มาขอ ว้ายโอ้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 ขู่ ใครขู่แม่ ขู่แม่ทำไม ขอโทษแม่เดี๋ยวนี้ ขอโทษแม่เดี๋ยวนี้ อย่าขู่แม่หยอกเล่นเฉยๆแม่ไม่ได้เลย บอกขอโทษก็รู้ด้วยนะ เอาทำไง ทำไง ทำไง รีบกินนะถ้าไม่กินแม่เอาไปให้ดังด่างด้วย ดูตัวด่างหมดเลยโกนขนให้ ขนนางร่วง ไปโกนถ้าจะได้ผัดขนใหม่ เอากินนะกินนะ